ขอเจริญพรทุกท่าน วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 7 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 วันแรม 7 ค่ำ เดือนอ้าย พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ ดังนั้นวันนี้ก็นะ ขอนำท่านมาเรียนรู้นะเกี่ยวกับพระพุทธรูป ซึ่งที่วัดเสลานาก๊อกก็มีพุทธรูปมากมาย พุทธรูปมากมาย แล้วก็เดินเช่นที่โต๊ะหมู่ตอนนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางชนะมาร หรือปางมารวิชัย มารวิชัย ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะ ข้างหน้าและข้างหลัง ทั้งองค์เล็กและองค์ใหญ่นะ ทั้งองค์เล็กและองค์ใหญ่ ปางมารวิชัยนะ แล้วก็ส่วนที่ถัดจากองค์เล็กไปก็เป็นปางนะ อันนี้ก็เป็นปางที่นะประจำพญานาคเจ็ดเศียรนะ มาแผ่พังพานปกคลุม มาปกคลุม มาป้องกันฝนให้พระพุทธองค์ในช่วงที่บำเพ็ญนะ บำเพ็ญเสวยวิมุตติสุขเนาะ เสวยวิมุตติสุข หลังจากที่ตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ช่วงสัปดาห์ที่ 7 เนาะ ก็จะมีพญามะ มีฝนตกหนัก แล้วก็มีเมื่อฝนตกหนักก็ด้วยพุทธบารมีก็มีพญานาคมุจลินมาขนด แล้วก็แผ่พังพานปกคลุมป้องกันฝนนะ ป้องกันฝน ไม่ให้ฝนเปียกพระพุทธองค์นะ นี่ก็ตัวนี้ก็พระพุทธรูปเนาะ ตัวนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารหรือปางมารวิชัยนะ มารวิชัย พระพุทธเจ้าทรงชนะมาร ก็เป็นพระพุทธรูป หรือว่าเป็นพระพุทธเจ้าในนามก็คือสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรย องค์จักรพรรดิ องค์มรกตนะ ทั้งองค์เป็นมรกตฐานดอกบัวสีชมพูนะ ก็เป็นพระพุทธรูป หรือว่าเป็นพระสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรยองค์จักรพรรดิ ซึ่งเป็น พระพุทธเจ้านะ ที่เรียกว่าให้ความสำเร็จดังใจนึกดังใจปรารถนา ดังใจปรารถนา ก็ลักษณะทรงพระพุทธรูปก็เป็นลักษณะปางมารวิชัยนะ ก็ทรงเครื่องนะ ทรงเครื่อง ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2554 แล้วก็ปี 2555 ก็ทำการฉลองโดยแรงจิตแรงใจศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมากมายที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่น้อมระลึกนึกถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพลังกำลังใจของชีวิตของเราท่านทั้งหลาย นี้เรียกว่าพระสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรยองค์จักรพรรดิเป็นพระพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตนะ นี่ก็เป็นองค์หลักที่อยู่ด้านนอกภายในบริเวณวัดเสลานาก๊อกนะ ญาติโยม ก็สร้างขึ้นนะ ก็โดยจิตศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะ ที่ร่วมกันบริจาคเมื่อปี 2554 นะ ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อวัดไม้แก่น อำเภอแพรบึง มาเป็นช่างในการประดับตกแต่ง แล้วก็หลวงพ่อเพชรนะ หลวงพ่อเพชรจากวัดพระพุทธานุภาพ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ในการอนุเคราะห์แบบแล้วก็พิมพ์แล้วก็มาตั้งแบบแล้วก็ประดับลวดลายต่างๆ นะ ก็หลวงพ่อเพชรนะ ที่วัดพระพุทธานุภาพ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นองค์ประดับตกแต่งนะ แล้วก็พ่นสีทาสี แล้วก็พุทธศาสนิกชนหลายท่านหลายคน อันนี้คือเป็นการสร้างเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจในการที่จะน้อมเอาพระรัตนตรัยเป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกของเราท่านทั้งหลายนะ ในสิ่งที่เราจะต้องแสวงหาที่พึ่งอันประเสริฐ ที่พึ่งอันเกษม คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ฉะนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้มีความสุข มีความโชคดี มีพลังกำลังใจในการทำงาน ในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ มีพลังกำลังใจในการก้าวต่อไปเพื่อความสำเร็จความก้าวหน้าในชีวิตต่อไป นี่ก็คือปางพระพุทธรูป พระสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรยนะ คู่กับอุโบสถนะ ญาติโยม คู่กับอุโบสถ ขอให้ท่านได้ชม เป็นศาลาการประเรียนอเนกประสงค์นะอเนกประสงค์ซึ่ง ด้านบนก็จะเป็นลานธรรมแล้วก็จะมีพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ ฝั่งทิศตะวันตกฝั่งทิศตะวันตก แล้วก็นี่ก็หอระฆังนะที่เกิดขึ้นจากศรัทธาของ แม่สุรินทร์เทพแสงและก็ลูกหลานได้สร้างถวายเป็นพุทธบูชา ไว้ในพุทธศาสนาที่วัดสะเลานาก๊อก ญาติโยมนี่ก็ส่วนข้างหน้านี่คือกุฏิ พระราชานิยมที่สร้างขึ้น ในสมัยก่อตั้งวัดนะตั้งวัด ก็พาท่านมาเที่ยวมาชมมาดู นะ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะก็ อยู่วัดนะ ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่วัด มาก็จะเฮานิดหนึ่งนะ นี่ก็เป็นนะ ถ้าภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่า พระพุทธเจ้าน้อยเป็นปางประสูตินะของ พระเจ้าชายสิทธัตถะนะที่ ได้ประสูติจากพระครรภ์พระนางสิริมหามายา พุทธมารดาที่สวนลุมพินีวัน ในระหว่างที่จะมีความประสงค์ที่จะเสด็จไปกรุงเทวทหะ จากกรุงกบิลพัสไปกรุงเทวทหะก็ผ่านสวนลุมพินีวันก็ ในระหว่างทางก็เกิดการ เจ็บพระอุทรท้องขึ้นมาก็ มีการประสูติพระโอรส ที่ใต้ต้นสาละซึ่งต้นสาละจะอยู่ด้านหลังนะญาติโยม นี่คือต้นไม้ที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือต้นสาละ ต้นสาละแล้วก็พระนางสิริมหามายาก็เนี่ยเอากิ่งต้นสาละแล้วก็ประสูติพระโอรสมาแปลว่า พระพาด ย่างพระบาทได้7 ก้าวก็มีดอกบัวหลวงมา ต้อนรับอันนี้ก็คือปางพระพุทธรูปนะ ปางหรือว่า พระพุทธเจ้าน้อยปางประสูตินะปางประสูติ แล้วก็มีทรงมีพระหัตถ์ชี้ไปบนฟ้าก็เป็นการ บ่งบอกว่าเราเป็นหนึ่งในโลกไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนนะ แล้วก็การเกิดครั้งนี้ก็เป็นการเกิดครั้งสุดท้ายของเรานะ อันนี้ก็เป็นการเป็น อภิสวาจาของพระพุทธองค์นะที่จะ มาทำลายอาสวะกิเลสนำพาหมู่สัตว์ให้พ้นจากบ่วงแห่งมารนะ ก็มีพระทัยแน่วแน่นะเพราะว่าพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาหลายกัปหลายกัลป์ ก็จนถึงชาติสุดท้ายพระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะก็นี่คือปางประสูตินะ ซึ่งข้างหลังก็จะเป็นต้นสาละนะต้นสาละ นะก็ให้ญาติโยมได้ดูเนาะ นี่คือต้นสาละจะมีผลอย่างนี้นะครับ จะมี สรรพคุณทางยาอย่างไรนะทางการรักษาโรคบำบัดโรคอย่างไรนี่ก็เดี๋ยวค่อยศึกษาข้อมูลต่อไปแต่ว่าคือให้เรารู้ว่า ต้นสาระคือต้นไม้ที่ประสูติของ เจ้าชายสิทธัตถะหรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะญาติโยม นะพระพุทธรูป ภายในกุฏินะภายในกุฏิ ตัวนี้ก็จะเป็นนะพระพุทธชินราชจำลอง นะก็เป็น พระพุทธรูปนะโดยการนำมาถวายโดย หลวงพ่อพระครูสุ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะหลวงพ่อชุบนะหลวงพ่อชุบ ภาพที่ท่านเห็นนะก็คือ พระพุทธรูปนะ องค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสลาวนากอกคู่บ้านคู่บารมี วัดสลาวนากอกตัวนี้ก็เป็นพระพุทธชินราชจำลอง นำมาถวายโดย พระครูสุวรรณ วัชราธรเจ้าคณะอำเภอเมืองเพชรบุรี และพุทธศาสนิกชนเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะญาติโยม และตรงนี้ก็จะเป็นนะ หลวงพ่อพุทธโสธรจำลองนะนำมาถวายโดยชาวคณะสัตยาจาก กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครนะเพื่อญาติโยม อันนี้คือ หลวงพ่อพุทธโสธรจำลองนะ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปที่ เราท่านทั้งหลายให้ความเคารพให้ความนับถือก็ประดิษฐานไว้ทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือที่อื่นนะเราก็เป็นการประกาศพุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณประกาศคุณของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงมีพระเมตตา หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้วก็นำธรรมะมาสั่งสอนให้เราได้ดวงตาเห็นธรรมได้รู้ความจริงของชีวิตดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ในส่วนนี้เนาะญาติโยมนี่ก็คือปาง นาคปรกนะก็มาถวาย พร้อมกับพระแก้วมรกตจำลองที่อยู่ใต้ทุนศาลา ใต้ทุนศาลานี่ก็ พระพุทธรูปปางต่างๆวันนี้ก็ในโอกาสที่เรา มาก็ ให้เรา มาดูพระพุทธรูปตอนนี้ก็จะเป็นยักษ์เนาะ เป็นยักษ์ผู้รักษาผู้ดูแลพุทธศาสนาผู้บุญคู่บารมีของพระพุทธเจ้านะที่จะลองมา นี่ครับพระพุทธรูปเล็กน้อยก็เป็นพระพุทธรูปที่ ญาติโยมทำบุญ เมื่อบุคคลที่ประจำตระกูลไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปก็จะเป็นการทำบุญ ซึ่งภาษาเขมรเรียกว่าทำบุญบอกเปรียที่จริงก็คือทำบุญ พิเศษอย่างหนึ่งนะคือจะมีการตั้งคัมภีร์เทศนะคัมภีร์เทศจะเป็นอภิธรรมก็ตาม อาจจะเป็นธรรมฌานก็ตามหรืออภิธรรมวิสุงก็ตามนะก็จะมีการ พิเศษต้นโพพิเศษต้นพระพุทธรูป เพื่อเป็นเรียกว่าทำบุญบอกเปรียเรียกว่าคือทำบุญ เพื่อรวบรวมบุญ รวบรวมเอาอัฐินะปู่ย่าตายายที่เสียมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เป็นการทำบุญเก็บมารวมว่าเป็นการทำบุญใหญ่ ก็จะมีพุทธรูปองค์เล็กองค์เล็กที่ เจ้าภาพลูกหลานทำบุญมันก็จะมีการอภิเษกและก็มีการผูกข้อต่อแขนพระพุทธรูป อันนี้จะเป็นองค์เล็กๆญาติโยม ก็จะมีเมื่อมีการทำบุญก็จะ มีการบูชาพุทธรูปมา แล้วก็จะมีการ สวด เบิกพระเนตรสวดเตเมโย นามภควาสรรเสริญคุณของพระเจ้าทั้ง10ชาตินะอย่างตั้งแต่พระเจ้าเตมีพระเจ้า มหาชนกสุวรรณสามเป็นต้น แล้วก็มีการอภิเษกต้นโพนะพระพุทธว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้ว พ้นจากกิเลสมารหมู่มารแล้วนะก็จะเป็นมีพุทธรูปเล็กๆเยอะเกิดขึ้นมากมาย ที่บรรดาลูกหลานกับผู้เสียชีวิตทำบุญอภิเษกหรือลักษณะการทำบุญเหมือนกับทำบุญสวดแจง จะเหมือนกับ การทำสังคายนาลักษณะอย่างนั้นถ้า ข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยในส่วนนี้เนาะ ก็ขอผู้รู้ได้ชี้แจงนะเกี่ยวกับบุญ บ้านเรานะทำบุญมันก็มีการตั้งมีการแห่พระคัมภีร์แล้วก็มีการเทศคัมภีร์ มีการอภิเษกพระพุทธรูปนะอภิเษกพระพุทธรูป แล้วก็นำมาถวายที่วัดนะถวายที่วัดก็มีเยอะแยะมากมาย ในส่วนนี้เนาะญาติโยม อันนี้ก็คือนะพระพุทธรูปเล็กน้อยใหญ่ ก็ล้วนเป็น พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติให้เราท่านทั้งหลายได้มีสติระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ตลอดถึงการระลึกถึงคุณของศีลถึงคุณของการเสียสละการบริจาคของ ญาติโยมนะญาติโยมทุกท่านนะก็ ในส่วนนี้ก็ พระพุทธรูปนะว่า ต่างๆก็เป็นการประกาศคุณของพระพุทธเจ้าของเรานะที่พระองค์มีคุณ มีพระเมตตาพระกรุณานำธรรมะที่ตรัสรู้มาสั่งสอนให้เราทั้งหลายได้ดวงตาเห็นธรรม เข้าใจชีวิตว่าต้องประพฤติต้องปฏิบัติอย่างไร ในส่วนนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวจะให้ชมพระพุทธรูปปางต่อไปนะญาติโยม ในส่วนนี้ก็นะ ภายในบริเวณวัดเนาะทางเข้า ซุ้มประตูทางด้านทิศใต้นะก็จะสะอาดสวยงามแล้วก็มีต้นชาดัด ประดับตกแต่งทาง เข้ามาแล้วก็จะมีป้ายประวัติวัด มีโคมไฟแล้วก็มีลานวัดลานธรรม วันนี้ก็คือส่วนของข้างบนหอระฆัง ทุกท่าน ซึ่งตอนล่างก็วัดเสลานาก๊อกตอนนี้ก็มีไก่เยอะไก่เยอะ ก็ ต้องให้ข้าวสาร ให้ข้าวสารให้ข้าวที่เหลือจากที่ญาติโยมมาทำบุญ เพราะว่าถ้าไม่ให้ก็เขาจะไป ถ่าย ไว้ตามพื้นต่างๆ ก็ถ้ามีเยอะก็จะทำให้เป็นที่กำเนิดของแมลงวัน ญาติโยมนี่ก็ ในส่วนนี้เนาะก็ตอนนี้ก็คือศาลา การประเรียนอเนกประสงค์นะซึ่งสร้างยังไม่เสร็จ ก็ยังจะต้องดำเนินการสร้างไปเรื่อยๆเนาะตา ดำเนินสร้างไปเรื่อยๆส่วนของศาลาการประเรียน นะก็ ทีนี้ก็ญาติโยมกำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะก็ยังไม่มีการสร้าง อะไรเนาะ แล้วก็รอช่างเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน ก็ให้ดูบรรยากาศด้านบนหอระฆังที่ไหลลงละท้ายลงล่างเนาะ แล้วก็ทราย เพื่อที่จะอันนี้ก็กุฏิ บรรยากาศช่วงข้างบนมันก็จะเย็นๆหน่อยลมพัดเย็นดี ระฆังโลกระฆังใหญ่ สัญญาณตีระฆัง6 โมงเช้าสัญญาณตีระฆังเพื่อออกบิณฑบาต5 โมงเย็นสัญญาณระฆังเพื่อทำวัดสวดมนต์ อันนี้ก็ ฮอน กระจายข่าวกระจายธรรมะนะ นี่ก็กลองนะเจ้าภาพ ที่สร้างหอระฆังก็ สร้างระฆังแล้วก็ยังมีศรัทธาถวายกลองอีกในราคา 38,000 กลองใบใหญ่ให้สัญญาณ ทั้งเช้าทั้งเพลแล้วก็วันพระ ท่าน นี่ก็ เกวียนเนาะซึ่งศรัทธาถวายโดย ในสมานชัยศีรษะ เป็นพาหนะ ไปไร่ไปนา หรือไป ทำธุรกิจ ในอำเภอในสมัยแต่ก่อนเนาะคือเทียมเรียกว่าโคเทียมเกวียน อันนี้ก็ในยุคสมัยนั้นก็เมื่อ 40 ปีที่แล้ว ถ้าใครมีเกวียนก็ถือว่าเป็นเศรษฐีผู้มีอันจะกินเนาะ ก็ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ไม่เป็นการทรมานสัตว์ก็เลย เอามาถวายไว้ในวัดให้ลูกหลานได้ศึกษาเรียนรู้ว่าวิถีชีวิต ของปู่ย่าตายายแต่ก่อนนั้นดำเนินชีวิตอยู่อย่างไร อันนี้ก็คือเกวียนเนาะเกวียนที่เทียมโคเป็นพาหนะ ในการทำธุรกิจ ไปตลาดไปอำเภอแล้วก็ไปไร่ไปนาขนของ ต่างๆในยุคโบราณ ก็ทุกวันนี้แถวก็เมืองไทยก็มีเรือไม่มาก ที่ใช้พาหนะโดยเกวียนเนาะ ขนวัสดุพันคนทะเบียนแต่ว่าทุกวันนี้ก็ มีรถ เกือบทุกหลังคาเรือนแล้วนะ นี่ก็ส่วนหนึ่งเนาะคือเกวียน เป็นพาหนะที่สำคัญในสมัย แต่ก่อนสมัยแต่ก่อน นี่ก็เป็น พระแก้วมรกตหรือพระแก้วมรกตจำลองซึ่ง มีศรัทธานะผู้ใจดีใจบุญ นายทุนผู้ใจดีสตรีผู้ใจบุญนะได้มาถวายไว้ ที่วัดเสลานาก๊อกเป็นพุทธรูป พระแก้วมรกตทรงเครื่องฤดูร้อนนะทรงเครื่องฤดูร้อนนะญาติโยม ก็ศาลาของเราก็สร้างยังไม่เสร็จนะก็ยังจะต้อง ประดิษฐานไว้ตรงนี้ก่อนนะประดิษฐานไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ก็พระแก้วมรกตเป็นพระคู่บุญคู่บารมี ที่ปกป้องคุ้มครองรักษาชาวพุทธชาวไทย คู่บารมีของเมืองไทยทีเดียวคู่กับพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ที่ผ่านมา องค์จริงก็ ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามพระแก้วมรกต วัดพระแก้วที่กรุงเทพมหานคร ตัวนี้ก็เป็นองค์จำลองเป็นพระแก้วทรงเครื่องฤดูร้อน จะมีไก่มีไก่นอนดูด้วยนะ นี่ก็ ให้เราท่านหลายได้รู้ ประวัติพระพุทธรูปสำคัญสำคัญในวัดเสลานาก๊อก ในฐานะที่ช่องวัดเสลานาก๊อกได้เปิดช่อง YouTube ก็หลายสิ่งหลายอย่างเราก็ค่อยศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำเสนอไปเรื่อยๆเนาะทีละอย่างทีละรายการ ก็ เมื่อทุกท่าน ดูก็ กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปดีๆต่อไปนะตามรูปแบบของพระในพุทธศาสนานะญาติโยมทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็นะจบไปเพียงเท่านี้ก็ ชอบก็กดไลค์นะกดแชร์กดคอมเมนต์นะ ติเตียนเนาะติ เพื่อจะได้ปรับปรุงพัฒนา ในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม ให้ดียิ่งขึ้นไปเนาะก็จบเพียงเท่านี้ก่อน ขอสวัสดี